สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสันลมจอย ชาแนล แล้วนะครับ วันนี้จะปาทุกท่านนะครับ มาทำแกงโฮะนะครับนี่อันนี้ผักแกงโฮะนะครับ มีหลายๆอย่างนะผักพื้นเมืองผักสมุนไพรนั่นนะครับ อันนี้ก็เตรียมไว้นะครับ มีพริกแต้ ปลาทั่วผักหวาน มะแขว้งนะครับ เตรียมไปใส่โคโฮะมีมะเขือพวงมะเขือขาวถั่วฟักยาวนะครับผักแคบผักหวาน แล้วก็
โอ้
ผักชีฝรั่งนะครับรวมกันนะนี่โคคือโคโฮะนะครับ
โฮะคือการรวม
คือ โฮะคือผักหลายๆอย่างมารวมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่โคโฮะผักแกงฮังเล โอ้สุดแบบอร่อยละต้องใส่แกงฮังเลแกงโฮะนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อย นะครับ แกงโฮะแกงโฮะคือเอาผักหลายๆอย่างมารวมกันแกง เก้าหรือว่าแกงที่เขาสุกแล้วเอามารวมกันหลายๆอย่างคือแกงโฮะนะครับพร้อมแกง มะเลหรือแกงฮังเลนะครับ ใส่ตัวมีทั้งหน่อไม้ดองนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำโคโฮะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่เราจะตัดน้ำพริกคั่วแกงโฮะนะครับพริกแต้นุ่มลงไปแล้วครับ ประมาณ 7-8 เม็ดครับ กระเทียมลงไปแล้วครับ กระเทียมลงไปโขก รวมกัน
งอก มันก็เน่า
หอมแดงลงไปแล้วครับ
เอาไว้ปลูก อ๋อ กี้ลงไปเกี่ยวเขาบอกมันก้อนเลยนะ ใช่ไหมนะ กูแค่รับไปหรอก ถ้าจะไปก็
ใส่กะปิลงไปแล้วครับ
แต่ถ้าโทรศัพท์นี่ถ้าไม่มีชื่อจะมารับ
กะปิ
กำกัน แม่แล้วหมู
นี่เป็นใส่หรอ
ใช่กัน
เห็นแล้วกัน
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ ตามไปด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียม
มันอยู่ไว้มันตามมาละ
ใส่พริกลงไปแล้วครับพริกแกงโขกตะกี้นะครับ คั่วไปคั่วมานะครับ
ถ้ามันกินหอมข้าวเลยโทรศัพท์เลยเรื่องนี้ได้ หอมแล้วนี่ใส่เลยเนาะ
ตามด้วย
หน่อไม้
หน่อดองหน่อไม้ดอง
กับหนังสามชั้น
หมู นะครับ
หมูสามชั้นต้มด้วยกัน
หมูสามชั้นต้มคั่วครับ คั่วรวมกันนะครับ นี่เป็นว่า คั่วโฮะ หรือแกงโฮะนะเป็นอาหารทางเหนือนะครับ มีพืชผักสมุนไพรอีกหลายหลายอย่างนะครับที่จะลงไปนะครับ ตอนนี้คั่ว พริกคั่วหน่อคั่วหมูไปก่อนนะครับ แล้วนี้เราก็จะตามด้วยแกงฮังเลหรือแกงมาเลนะครับ ลงไปแล้วครับ
แกงเหลือครับแกงเหลือ
คือว่าแกงที่เรา เก็บไว้หลายๆอย่างแกงอย่างก็ได้ครับที่เรา
อันนี้ก็ใส่มันก่อน
เก็บไว้เอามาคั่วรวมกันนะครับเรียกว่าแกงโฮะนะครับ ใส่ลงไปอันนี้แกงมาเลนะครับเรียกแกงฮังเลนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ
อืม
คั่วลงไปคั่วรวมกันนะครับ ตอนนี้ใส่ผักลงไปแล้วครับ
นะกูนะ กูนะ
ผักลงไปแล้วครับ
เอาลงไป
ใส่หม้อแล้วก็แกงโอเค
แกงหรือว่าแกงโฮะนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ผักลงไปแล้วครับผักหลายๆอย่าง ผักพื้นบ้านครับผักสมุนไพรครับ ผักเก็บในสวนนะครับปลอดสารพิษครับวันนี้ครับ ใส่ลงไปแล้ว ผักหลายๆอย่างมีผักละผักชะอมนะครับ ผักหวาน
เดี๋ยวจะปรุงก็ใส่นี่กัน
ถั่วฝักยาวมะเขือเปราะมะเขือ
ใส่แล้ว
อันนี้ถือว่าผักน้อยอะเนี่ย
พวงนะครับใส่ไปแล้ว
ไม่ใช่ชิ้นอ่ะ
มีทั้งเนื้อหมูเนื้อแกงมันเล และก็หน่อไม้ดองนะครับ ตอนนี้ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามไปด้วยวุ้นเส้นนะครับ เครื่องปรุงอีก หลายๆอย่างลงไปนะครับตอนนี้ คั่วไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
น้ำใกล้ๆแห้งเดี๋ยวเอาวุ้นเส้นใส่
ตามด้วยผง แกงฮังเลนะครับลงไปนะครับ ใส่ให้มีรสชาติ หอมนะครับ กลิ่นกลมกล่อมนะครับผม แกงมันเลลงไปแล้ว เครื่องผงแกงฮังเลนะ
แกงหัว
วันนี้คือแกงโฮะนะครับใกล้สุกแล้วครับโอ้โหกลิ่นหอมหอมนะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยวุ้นเส้นนะครับและก็ใบมะกรูดนะครับตัวนี้นะครับ นี่คือแกงโฮะนะครับ เป็นอาหารทางเหนือนะครับแกงโฮะนะครับแกงที่เอามารวมๆกันพักมารวมๆกันหลายๆอย่างเอามาคั่วนะเป็นว่าเรียกว่าแกงโฮะนะครับ โอ้โหน่ากินมากเลย น่ากินขนาดนะครับ ตอนนี้แกงโฮะก็เป็นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะ รับประทานหรือพร้อมที่จะกินกันแล้วครับผม แกงโฮะตัวนี้ก็เป็นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ อันนี้คือแกงโฮะ แกงโฮะคือผักหลายๆอย่างมารวมกันนะครับ พร้อมแกงนะครับ แกงหลายๆอย่าง ตัวผักหลายๆอย่างมารวมกันคือแกงโฮะนะครับ ตอนนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่รับประทานนะครับ นะครับพี่น้อง ยังมากินด้วยกันนะครับ นี่แกงโฮะนะครับ นี่ เหมาะขนาดนะครับ